ความคืบหน้าล่าสุด ธกสแจ้งแล้ว วันจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนา ไร่ละ ห้าร้อย บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดภูเก็ต คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติดำเนินมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ประกันรายได้ข้าว พ่วงโครงการคู่ขนาน วงเงินรวม ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทนะคะ แล้วก็ยังมีเงินสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ซึ่งก็จะเริ่มในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ช่วยให้เกษตรกรมีกำลังใจในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว โดยในช่วงแรกเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารงบประมาณของรัฐบาล ก็จะจ่ายเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ในรอบแรกเบื้องต้น อัตราไร่ละ ห้าร้อย บาท ไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่ หรือว่ารับสูงสุดไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ล่าสุดนะคะ ทางธนาคารธกสนะคะ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าทางธกสก็จะนำเสนอคณะกรรมการบอร์ดของธกสก่อนนะคะ เพราะว่าโครงการดังกล่าวนี้นะคะ เป็นโครงการใหม่ที่มาขอใช้เงินของธกสเดิม จากปีที่แล้วรัฐบาลจัดสรรงบประมาณมาให้ธกสจ่ายตรงกับชาวนา ความจริงทางธนาคารเองก็มีการเตรียมสำรองเงินบางส่วนที่จะนำไปใช้ในกิจการของธนาคารเอง ในเรื่องการอำนวยสินเชื่อต่างๆ แต่ว่าในโครงการนี้จะมาขอใช้เงินของธกสมาจ่าย ซึ่งทางธกสเองก็ไม่ได้ขอบอร์ดไว้ก่อน ดังนั้นก็จะต้องรอบอร์ดว่าจะเห็นชอบหรือไม่ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่งทางธกสก็จะต้องมาพิจารณาว่าสภาพคล่องมีเพียงพอหรือไม่ เพราะเราเองจะเตรียมเงินไว้สำหรับโครงการประกันรายได้ ห้า พืช พ่วงโครงการคู่ขนาน อีกด้านหนึ่งก็ต้องให้สินเชื่อในการดำเนินธุรกิจของธนาคารด้วย จะนำงบประมาณมาให้รัฐบาลอย่างเดียวก็คงไม่ใช่ แต่คาดว่าบอร์ดไม่น่าจะมีปัญหา คงอนุมัติเหลือครึ่งหนึ่งกว่า สองหมื่น ล้านบาท ซึ่งก็พอจ่ายไหว แต่ถ้าของเดิม เดิมจะจ่ายไร่ละ หนึ่งพัน บาท รับสูงสุดที่ สองหมื่น บาทต่อครัวเรือน ซึ่งก็ใช้วงเงิน ห้าจุดสี่ หมื่นล้านบาท ก็คงไม่ไหว มันสูงเกินไป แต่ถ้าจะให้จ่ายรัฐบาลก็จะต้องหาเงินกู้มาให้จ่าย อย่างนี้พอมีความเป็นไปได้ แต่จะให้ธนาคารธกสมากู้เงินเอง เพื่อรัฐจะจ่ายช่วยชาวนา ก็คงจะไม่ได้ ทำแบบนี้คณะกรรมการบอร์ดของธกสจะเอาด้วยหรือไม่ เพราะอยู่ดีๆก็มาเพิ่มภาระให้ธกส สรุปนะคะในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ ทางธนาคารธกสก็จะนำเสนอคณะกรรมการบอร์ดของธกสก่อนนะคะว่าจะสามารถจ่ายเงินให้ชาวนาไร่ละ ห้าร้อย บาทในวันที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าทางช่องของเราทราบข่าวความคืบหน้านะคะ ก็จะรีบนำมาบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ